ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้สร้างความสูญเสียนะครับมาให้กับครอบครัวของผู้ตายเลยนะครับคดีนี้มีการเสียชีวิตเนี่ยด้วยกันเนี่ยสองท่านเลยนะครับเวลามีการตายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางญาติของคนตายนะครับเขาก็ต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานศพนะครับการที่เราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคนที่มากระทำละเมิดเนี่ยโดยปกติเลยนะครับต้องเป็นทายาทโดยธรรมนะครับภรรยานะครับซึ่งคดีเนี่ยครับเขาเป็นภรรยาอยู่กินฉันสามีภรรยากันไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับพอไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยตัวภรรยาเนี่ยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเขาเนี่ยเป็นผู้ออกเงินนะครับจัดการงานศพเนี่ยของแฟนเขาอะนะครับซึ่งเสียชีวิตทีนี้ครับเขาก็มายื่นฟ้องคดีนี้นะครับถ้าสมมุติเกิดว่าข้อเท็จจริงนะครับออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลท่านเนี่ยจะตัดสินว่าอย่างไรก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเรามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ครับก็เป็นมาตราหลักเลยนะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ความรับผิดเพื่อละเมิดเวลาเกิดเหตุรถเฉี่ยวชนกันแล้วสร้างความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ในมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับในวรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนนะครับได้แก่ค่าโปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยวรรคสองนะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยวรรคท้ายนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซส์นะครับท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีนี้ครับภรรยา ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้ตายนะครับเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์เนี่ยเข้ามาเรียกร้องค่าปลงศพหรือไม่คดีเนี่ยครับศาลท่านหยิบยกมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับวรรคแรกนะครับผู้จัดการมรดกซึ่งผู้ตายเนี่ยตั้งไว้ย่อมมีอำนาจและหน้าที่ในอันที่จะจัดการทำศพของผู้ตายเว้นแต่ผู้ตายเนี่ยจะได้ตั้งบุคคลอื่นไว้โดยเฉพาะให้จัดการดังว่านั้นนะครับวรรคท้ายนะครับถ้าผู้ตายเนี่ยมิได้ตั้งผู้จัดการมรดกหรือบุคคลใดไว้นะครับให้เป็นผู้จัดการทำศพนะครับหรือทายาทเนี่ยมิได้รับมอบหมายเนี่ยตั้งให้ บุคคลใดเป็นผู้จัดการทำศพนะครับบุคคลผู้ได้รับทรัพย์มรดกโดยพินัยกรรมนะครับหรือโดยสิทธิ์โดยธรรมเนี่ยเป็นจำนวนมากที่สุดนะครับเป็นผู้มีอำนาจและตกอยู่ในหน้าที่ที่จะต้องจัดการทำศพเว้นแต่ศาลเนี่ยจะเห็นเป็นสมควรนะครับตั้งบุคคลอื่นให้จัดการเช่นนั้นในเมื่อบุคคลผู้มีส่วนได้เสียคนใดคนหนึ่งเนี่ยร้องขอขึ้นมา เรามาดูนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือว่าสิทธิฟ้องเรียกค่าปลงศพตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับนั้นได้แต่เฉพาะผู้ที่เป็นทายาทเพราะการปลงศพนั้นเป็นหน้าที่ของทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะครับภรรยาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไม่ใช่ทายาทจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาค่าปลงศพนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาให้จำเลยทั้งสองนะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์ที่หนึ่งถึงโจทก์ที่เจ็ดเลยนะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านพิพากษาแก้โดยลดจำนวนค่าเสียหายที่ใช้ให้แก่โจทก์ที่หนึ่งและยกฟ้องโจทก์ที่สองและที่สี่โอ้โหคดีเนี่ยครับโจทก์ที่หนึ่งที่สองและที่สี่นะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์นะครับที่หนึ่งที่สองและที่สี่เนี่ยฎีกาขึ้นมาคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าที่โจทก์ที่สองและที่สี่ฎีกาว่าแม้นโจทก์ทั้งสองนะครับดูไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับมิได้เป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายสำเริงและนายคำผู้ตายก็ตาม แต่โจทก์ทั้งสองเนี่ยก็เป็นคนจัดการปลงศพผู้ตายจึงควรได้รับค่าปลงศพตามที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยนะครับศาลฎีกานะครับท่านเห็นว่าสิทธิฟ้องเรียกค่าปลงศพซึ่งรวมอยู่ในประเภทการเรียกค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ ร้อยสี่สิบสาม นะครับได้แต่เฉพาะผู้ที่เป็นทายาทนะครับเพราะสิทธิในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยโดยเหตุที่ได้ละเมิดแก่ผู้ตายเนี่ยซึ่งเป็นเจ้ามรดกย่อมตกทอดมาอย่างทายาทนะครับภายใต้บังคับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะครับเท่านั้น เมื่อโจทก์ที่สองและที่สี่นะครับโจทก์ที่สี่เนี่ยไม่ใช่ทายาทเพราะไม่ใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายสำเริงและนายคำผู้ตายนะครับจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาค่าปลงศพเป็นค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ตนนะครับในการที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยกระทำละเมิดต่อผู้ตายทั้งสองนะครับศาลฎีกาครับท่านพิพากษายืนเลยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินมาเนี่ยให้จำเลยเนี่ยร่วมรับผิดนะครับกับโจทก์ที่หนึ่งถึงโจทก์ที่เจ็ดเลยศาลฎีกานะครับท่านบอกว่าคนเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีนี้นะครับต้องนำเรียนนะครับว่าคดีนี้ครับโจทก์ที่สองและโจทก์ที่สี่เนี่ยนะครับเขาเนี่ยอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการศพแล้วก็เป็นภรรยานะครับอยู่กินฉันสามีภรรยาตามกฎหมายนะครับเขาไม่ให้อำนาจนะครับดังนั้นเนี่ยถึงเราเนี่ยจะอยู่กินฉันสามีภรรยากันนะครับแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้สิทธิ์เรานะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เป็นสามีภรรยาโดยชอบนะครับถึงเราเนี่ยจะเป็นคนที่ออกเงินนะครับเสียเงินเนี่ยค่าจัดการงานศพเนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาให้เฉพาะกับทายาทที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหนึ่งสอง ถึง สองหนึ่งสาม นะครับทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยได้นำหลักกฎหมายดีๆแล้วก็ได้นำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเช่นเคยนะครับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกแล้วคู่กรณีนะครับไม่เคยมาสนใจดูดีท่านเลยนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยล่าช้าไม่มีความคืบหน้านะครับเขาเนี่ยปล่อยปละละเลยท่านเลยหรือท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อมาสอบถามกับทีมงานเรานะครับทางทีมงานเราเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้ถึงสิทธิ์นะครับสิทธิ์ที่ท่านเนี่ยควรที่จะได้รับการชดใช้นะครับหรือสิทธิ์ตามกฎหมายที่ท่านเนี่ยควรพึงมีพึงได้นะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับถ้าสมมติเกิดว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาผู้เสียหายเลยนะครับเพราะว่าในบางครั้งนะครับคนเจ็บเนี่ยเขาเนี่ยโดนรถท่าน ขับไปเฉี่ยวชนนะครับบางคนเนี่ยกระดูกแตกขาหักแขนหักเลยนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาเขาเอาเงินไปช่วยเขาเลยนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีหรือว่าฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปด้วยเร็ววันนะครับก็อยากนำเรียนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับ วันนี้นะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ